สำบายดีพี่น้อง สุผู้สุคน สำบายดีตอนเช้าๆ พี่น้อง มาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา เขา เห็นเขากำลังออกควันพี่น้อง เขากำลังควัน บรรยากาศกำลังซิวๆ พี่น้อง มันจะมีเขาควันอยู่สองสามลูกพี่น้อง เขาอังคาร เขาอังคาร เขากระดูกพี่น้อง เขาหัวซับ เห็นควันๆ อยู่พี่น้อง สวยงามครับ สวยงามครับ ท้องฟ้าตอนเช้าเนาะพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ออกมานาพี่น้อง ออกมานาไปยามบ่วง สิหมานบ่มื้อนี้ พอดีเห็นบรรยากาศมันดีๆ ก็เลยถ่าย ไปพี่น้องไปยามบ่วงนำกัน ไป